อ่ากราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีสบายดีอ่าสบายดีทางน้องๆทางฝั่งลาวเนาะแล้วก็สวัสดีไปทางน้องๆทางฝั่งไทยด้วยนะครับผมอ่าวันนี้นะพบกับช่องของเรานะครับผมช่อง AYMN Media นะวันนี้ครับผมผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการนำใช้โปรแกรม FL Studio นะแบบขั้นเบสิกพื้นฐานเลยนะในตัวนี้ก็คือจะสร้างเป็น อี พี หนึ่ง นะครับผม ก็คือผมจะมาแนะนำก่อนว่าอ่า เราจะใช้ไอ้โปรแกรม เอฟ แอล เนี่ยเราจะทำยังไงกันบ้างนะก็สามารถดูได้ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับผมสำหรับน้องๆทางฝั่งลาวก็มีการคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นะคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอ่าอยากให้พี่อยากให้อ้ายนี่สอนเกี่ยวกับ การ mix เพลงหน่อยนะแนะนำวิธีการทำอ่าเดี๋ยวจะแนะนำว่าทำยังไงนะตอนอ่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับไอ้หน้าตาของโปรแกรม FL Studio กันก่อนนะ FL Studio นี่ย่อมาจากคำว่า Fruit Loop นะ Fruit Loop Studio นะ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ว่าค่อนข้างจะง่ายนะสำหรับคนที่ใช้งานนะสามารถ ลงมาใช้เนาะเอามาติดตั้งในคอมแล้วก็สามารถนำใช้ได้ นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะลบตัวเสียงนี้ออกไปก่อนนะ ทีนี้วิธีการนำใช้ขั้นแรกก็คือถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมเปล่าๆขึ้นมามันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะในตัวหน้าตาถ้าเกิดคนที่เพิ่งเล่นหรือคนที่เพิ่งไม่เคยทำนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดโปรแกรมเข้ามาก็จะอาจจะสับสนแล้วก็งงนิดหน่อยนะเนื่องจากว่ามันมีหน้าตาต่างๆมันเยอะแยะมากมายนะ แต่ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดและจะไม่ขออธิบายเยอะแยะมากมายเพราะว่าบางอันผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันไงบางอันผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรนะแต่เราจะมาเน้นๆอันที่เราจะใช้ก็คือหนึ่งนะครับอันที่เราจะเอาเสียงเพลงเข้ามานะเป็นท่อนเสียงนะเป็น track นะเขาเรียก track นะมาวางไว้ในท่องนี้เอาเสียง beat เข้ามาวางแล้วเราจะทำยังไงกับเพลงเพลงนั้นนะอ่านี่เรามาสังเกตดูตรงนี้เลยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า track นะมันจะมี track หนึ่ง track สอง track สาม track สี่นะจะมีปุ่มสีตรงนี้นะเราสามารถคลิกเปิดคลิกปิดได้โอเคนะอ่าง่ายๆไปแบบรวดเร็วง่ายๆนะไม่มีอะไรมากมาย นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอ่ายังไม่มีเพลงตรงนี้นะเราก็สามารถคลิกไปที่ไฟล์แล้วก็ import เข้ามาได้เลยนะอ่า import media ไฟล์เข้ามาได้เลยนะ อ่าโอเคนะแต่ว่าก่อนที่เราจะทำเดี๋ยวผมจะต้องอ่า นี่ก่อน นะตัวอย่างผมเลือกเพลงเข้ามานะ หรือว่าง่ายๆเนี่ยเราสามารถอ่าไปแล้วก็เลือกลากเพลงเราเข้ามาได้เลยนะไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย นะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้นี่เข้ามาลองดู นี่ไงนะ เรามาเราก็ลากเลยไม่มีอะไรนะแล้วก็เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะ นี่นะ ซูมเข้าซูมออกได้แล้วก็สามารถขยายมันอันใหญ่ออกนะได้นะไม่มีปัญหาอะไรวิธีการเล่นเพลงน้องๆเปิดเข้ามาแรกๆนะการเล่นแล้วก็กดตรงนี้นะ นี่นะ
ขอโทษที่ในบางครั้งฉันขี้หึงเธอเกินไป ขอโทษที่ในบางครั้งฉันทำตัวผิดไป
โอเคนะ นี่คือเป็นงานตัวอย่างที่เราจะทำนะ แต่บางคนเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเล่นไม่ได้นะ ก็ให้มาเลือกที่ตรงนี้นะ มันจะมีอ่าเป็น patch กับเป็นอ่า song นะ ให้เราเลือกตรงที่ song นะ มันจึงจะสามารถเล่นแล้วมีเสียงนะ ถ้าเลือกตัวข้างบนมันเล่นไม่ได้ มันไม่เสียงไง นะ อ่านี่ง่ายๆนะ หยุดก็กดตรงนี้นะ ง่ายๆมีอะไร หรือสามารถกดเล่นกดหยุดได้ที่ตัว space bar นะ ไอ้ตรงช่องยาวๆที่คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เราไงนะ สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้ผมก็มีเสียงนะ เราก็ลากเข้ามาได้เลยนะ ลากเข้ามาได้เลยไม่มีอะไร เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะจะแนะนำเกี่ยวกับการอัดเสียงหรือยังไงนะ การอัดเสียง การซ้อนเสียง วางเสียงนะ แต่ อี พี นี้เอาที่ basic ง่ายๆที่เราจะนำใช้ก่อนในตัวโปรแกรมกันนะ มาดูกันที่ไฟล์นะ ไฟล์มีอะไรบ้าง คำว่าไฟล์ก็จะมีไอ้พวก Open Save As Save นะ ปกติ Export นะ อ่า เดี๋ยวเราจะแนะนำขั้นตอนการ Export ในในใน อี พี หนึ่ง นี่เลยให้มันสำเร็จเลยนะ ไปดูที่ Edit นะ Edit ก็มีอะไรมากมายเยอะแยะมากมาย Add นะ Pattern นะ View นะ Option นะ อะไรต่างๆ ก็เป็นเหมือนโปรแกรมปกติทั่วไป แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากหรอกนะ ทีนี้นะ เรามาดูวิธีการคลิกนะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันไปที่เพลงนี้นะ เราก็คลิกซ้ายที่คีย์บอร์ดนะหนึ่งที อ่า เราก็จะเลือกอยู่ในตัวเพลงนี้ สามารถเล่นได้ปกติ หรือถ้าเกิดเราอยากลบนะ ลบยังไง เราก็คลิกขวาไงนะ เราไปแล้วก็คลิกขวาไปแล้วก็คือเป็นการลบไง คลิกขวาก็คือลบออกไปนะ อันนี้ก็ง่ายๆนะ เป็น basic พื้นฐานไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสมมติว่าเราเพลงนี้ละโอเคละนะ เราอยากให้มันเล่นมาเราก็คลิกมานี่เลย
ขอโทษที่ในบางครั้งฉันขี้หึงเธอเกินทนไม่ไหว ขอร้องเธอนะอย่าจากฉันเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ฉันต้องการ
อ่ากดจุดนี้ก็ได้เลยนะ โอเคนะ ทีนี้สมมติว่าเรามีเพลงมีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะอ่าทำให้เพลงเรานี่ออกไปเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เปิดได้ในในโทรศัพท์ในอะไรทั่วไป เป็นไฟล์เพลงไฟล์เสียงส่งให้กันได้นะ ก็ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่ไฟล์นะ เลือกที่ Export นะ แล้วก็เลือกเลยว่าจะไปเอาเป็นชนิดของอะไรนะ มันก็จะมีให้เลือกเป็นชนิดของไฟล์นะ มี Wave ไฟล์ เอ็ม พี สาม ไฟล์อะไรมากมายเยอะแยะมากมายนะ แต่ยังไงก็ไอ้พวกนี้เราก็ไปลองเลือกตัวจริงเอาว่าเราอยากได้เป็นไฟล์อะไรนะ แต่ตัวจริงเราก็ต้องเลือกเอาเป็นไฟล์ WAV นะ เพราะว่าไฟล์ WAV มันจะเป็นไฟล์ที่มีคุณภาพเรื่องของเสียงนะ เนื้อหา ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เลือกที่เก็บปกติแล้วก็เซฟออกไปได้เลยนะ เซฟงานออกไปนะ นี่ก็คือเป็นการเซฟนะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ FL Studio นะ เบื้องต้นคือ อี พี หนึ่ง นะ อี พี หนึ่ง ก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆง่ายๆแบบนี้เอง แต่ว่าเนื่องจากมันมีเยอะแยะมากมายในของโปรแกรม เอฟ แอล ตัวนี้นะ สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวเราจะดูกันต่อยาวๆใน อี พี ต่อไปนะ เดี๋ยว อี พี นี้มันเกินเวลาไปเดี๋ยวจะไม่มีคนดูผมไงนะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะ เดี๋ยว อี พี สอง เราเจอกันแน่ครับ ตัวอย่างหลากหลายอันนะ ในเรื่องของการนำใส่เอฟเฟกต์บ้าง ในเรื่องของการแนะนำเกี่ยวกับการทำ beat ทำเพลงทำอะไรเยอะแยะมากมายเป็นโนนะ นี่ครับ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย นะโอเค เรามาเจอกันใน EP สอง EP ต่อไปแล้วก็ยังมีอะไรเยอะมากมายที่ต้องได้บอกต้องได้แนะนำกันไปยาวๆนะครับผมนะครับวันนี้ครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปผมผมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะลากันไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับง่ายๆ basic พื้นฐานใน EP หนึ่ง อี พี หนึ่ง กับ FL Studio by AYMN Media นะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบายสบายดี